สวัสดีครับวันนี้มา กันในเลื่อย 3,800 นะครับตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้มันยาง กันสะเทือนน่าจะขาดนะครับมี2ตัวตรงนี้แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมถอดโซ่บาร์อะไรออกเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ก็ถอดโซ่บาร์ตามปกติแล้วเดี๋ยวเราจะงัดตัวนี้ออกก็คือถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนก็คือปัญหาคือถ้ามันขยับได้เวลาไปตัดอะไรเงี้ยปัญหามันก็จะมีแบบไปกระแทกไปแต่เวลาตัดแล้วมันใช้งานได้ไม่เต็มที่ครับแล้วก็ ตัวเนี้ยเวลาสายน้ำมันอ่ะมันอาจจะขาดหรือหลุดแล้วก็สายน้ำมันหล่อโซ่ก็อาจจะหลุดได้นะครับนี่คือปัญหาของมันเวลามันขยับเขยื้อนได้นะครับ นี่ก็ทำการเปลี่ยนไปครับ งัดออกมาเลยครับตัวนี้ มันก็จะเป็นน็อตนะครับอยู่ข้างใน ทำการงัดตรงนี้เลย นะครับ งัดออกมาเลยนี่ครับ เราไขออกมา พอเราไขออกมาแล้วมันก็จะแน่นแล้วครับพวกนี้มันน่าจะขาดครับตามอายุการ ใช้งานของมันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกมาเดี๋ยวเด้งออกหายนะครับ งัดออกมาเลย ต้องระวังนะครับงัดเดี๋ยวได้แผล <laughs> ต้องค่อยๆ โอเคนะครับ อาจจะออกยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นร่องของเขาอยู่นะครับพวกนี้ เดี๋ยวผมขอเวลาก่อนหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ที่จริงมันจะมีแผ่นเหล็กอยู่นะครับแล้วก็หุ้มด้วยยางอีกทีนะครับตัวนี้คือมันล่อนออกไปแล้วนะครับทำให้การจับไม่อยู่นะครับเวลาเราหมุนอะไรเงี้ย มันหลุดนะครับก็คือไม่ได้ติดกับแข็งนะครับ ไม่ได้จับแบบนี้มันก็โยกได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือขาดนะครับแผ่นเหล็กก็ยังอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับตัวนี้น่าจะไม่ใช่ของรุ่น 3,800 ตัวนี้น่าจะเป็น 5,200 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าดูตัวมันหนาเกินไปนะครับ นี่ในส่วนของเราที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับนี่ครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ตัวหนานะครับ มันก็จะมีร่องนะเห็นไหมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็กอยู่นะครับ นะ โอเคครับแล้วนี่เป็นตัวบางครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าใส่ตัวหนาก่อนเลยเนาะนี่ครับการใส่ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับงัดเข้าไปเลย ค่อยๆกดเข้าไปมันก็จะมีร่องของเขาอยู่นะครับเนี่ยตรงร่องเนี่ยเราต้อง ใส่เข้าไปให้มันได้กับร่องเดิมมันนะครับ ก็จะแน่นครับ นี่ครับ เคาะลงไปได้เลยนะครับนี่ลงละเรียบร้อยครับ ยึดเลยครับน็อต ไม่ยากครับตรงนี้ไม่ยาก เปลี่ยน แล้วก็ไขเข้าไปให้สนิทเลยนะครับตัวนี้ เข้าแล้วครับก็เดี๋ยวเรามาลองกันแล้วปิดตัวนี้ไว้ครับ นี่แล้วอีกฝั่งหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะ นี้นะนี่ครับใส่เข้าไปเลย เนี่ยร่องตรงนี้ครับมันก็จะเข้าไปกับร่องตรงนี้ กด ค่อยๆกดเข้าไปนะครับ พอมันลงแล้วมันก็จะอยู่แล้วนะครับมันลงร่องของเขาแล้วครับเขาก็จะอยู่ละ โอเค เรียบร้อย ไขน็อตเลยนะครับ เดี๋ยวหาตัวนี้ปิด ดูนะ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ดู นี่ครับไม่โยกแล้วนะครับ แน่นแล้วนี่เห็นไหม นี่ครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับลองหาไปเปลี่ยนกันดูครับไม่ได้ใช้เวลานานเท่าไหร่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนแล้วก็การทำงานก็จะได้สมบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม